เฮ้ย เอ็ม เค แดง เอ็ม เค อะไรวะ
เค วี พี ใหม่เปล่า
เพี้ยน
เอ็ม เค เหมือนของพี่โฟกอะ
มันลั่นอยู่ในบ้านเนี่ย
แตกเหี้ย
สามอัลบั้มที่แล้วกูบันทึกในสลัมได้ยินกันหมดไปทั่วทั้งซอยสะบดไอสัตว์ไอเลยยำไอแม่เย็ดเขาบอกว่ากูดำเนินชีวิตเหมือนคนดำกูบอกว่าฟังแค่เพลงก็พอไม่ต้องรู้จักถึงพงพันธุ์ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เขาบอกให้กูเป็น
โดนล่อเปล่าโดนล่อเปล่า
เชื่อเจ้าแต่กูยังชัดเจนบนคำขอโทษทีแม่งเมาไม่มีประกายให้ระบำมันแปลว่าหุบปากไอสัตว์ไม่มีนิยายให้ประรำ Let me shout to everyone to say classic.
ปัญหาแตกเหี้ย
Sometimes to get in the traffic.
สามารถแตก
Maybe my life was too fast, but I'm glad, bitch. Uh.
สองตัวสองตัว
I just smack on it, clap on it, back on it. Hope you're feeling the same just when I'm rapping on it. P nine D, that's my name, motherfucker. ten year in this motherfucking game, motherfucker.
เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
Every breath I feel so fresh. No more chain round my neck, yo. Everybody classic. Every day I feel so
อยู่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 
So clean, so
แล้วก็ฟิวสับแล้วที่เดิมเลยข้างหลังอ่ะมันอยู่ตรงกลางที่เดิม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิ
เดี๋ยว
แตกแตก
สวย
ฟิวพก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 ฟิวพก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 โดดพกโดด
ไปห้าพันเพลงเก่าๆยังน่าฟังอยากจะดิ้นหรือฆ่าฟันอยากจะว่าก็ว่ากัน ฮิปฮอปอย่างมึงไม่มีคุณค่าให้น่าจำสื่อความหมายหรือสัมผัสดูสังกัดกูขำว่าถ้าเป็นเหมือนมึงหลังหักพูดจริงๆเป็นหวังจัดกูหันมามึงหันกลับเอาสัตว์หรือหลังฝักใครใครก็บอกว่าเรียวเลยเขาไปขัง
พูดถึงไลฟ์สไตล์ผมก็จะคลาสสิกพ่นฟลอร์ไปแล้วให้มันไหลไปพร้อมกับเทคนิคพวกเรียวนะของแท้ไม่ใช่พลาสติกแต่พวกมึงเดินจนลิ้นแค่เสร็จแล้วก็ยังจะเก๊กอีกเกิดมาเพื่อโฟลและตอนใน underground ที่ยังไม่หยุดเลยเพราะเสียงดนตรีมันยังไม่สิ้นซาวเชือดมึงนิ่มๆจนทำมึงกลิ้งยาวขอโทษที่พูดแต่ความจริงจนทำมึง feeling down.
ที่นี่กูว่าแปลกๆละจาโน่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 ตั้งโลแบบนี้กูดูทรงละเที่ยมันชอบตั้งโล
ไม่ไปไม่พลาดเลย
โนแตก
โนแตก
โนโนแตกโนแตก
ตลอด
เป็นไรเป็นไร
เฮ้ยหัวตู้สับรถ
เดี๋ยวลองเชื่อมันนะ
พร้อมรับที่เขานับเสร็จเหมาโอตะคูยกกระจาดแบบว่ารับเข่งหมดข้อสงสัยสมัยก่อนคนถึงมักเก่งย่อจากบ้านกูสัตหีบถึง
กูช่วยไม่ได้กูโดนเหมือนกัน
เสียงที่กูสิ่งที่กูได้ตามบอกว่าขณะที่น้ำไหวมันยังไหลไปตามจอกเรสเปค
กำลังไปเพื่อนกำลังไปเพื่อน
จะหลังหรือมาก่อน
เบื่อวะเบื่อพวกฮิปฮอปคนรวย แต่พวกกูยังเฟี้ยวเสือจะไม่อำนวย ไม่ผ่านหัวห้าปีพวกกูไม่มีคนอวยใครสองหัวกูไม่เอาไม่ต้องมารออมคุย
ทุกเม็ดเลยตัวเนี้ย
จะอยู่เป็น
ตัวสงกรานต์อะทุกเม็ด
โอกันแบบจูราสสิกทำแอคแต่แรปมึงเหมือนกับพลาสติกในแค่ยังอยู่เอาไฟไปเผื่อจะ spark ติดขอบคุณที่พวกมึงยังคงไว้ลายยังคงคลาสสิก
อุ้ยไม่ต้องสวนเลยเหี้ยน้ำมีดมามีดมามีตายมีตายมีตายมีไปแล้วฟิว
ตายมีแตก
ตายมี
สวย
ตาย
เราไปกันเราไปกันเราไป
ไปอีกหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยไก่อิ่มกูบอกเลยไก่อิ่มนี่เหี้ยชัดเลยที่นี่ที่นี่ที่นี่จัดฟิว
พี่อยู่ไหนครับตัวนะ
ไอ้เหี้ยยังตีร้องเพลงอย่างลาบไอ้เหี้ย
เปลี่ยนเลขอ่ะจากจากหนึ่งถึงห้าเปลี่ยนเป็นหกหกถึงสิบอ่ะ ไปเรื่อยอ่ะ
เพื่อนในระดับ มาถึงยังตี กูจะไปนะ
ตายตายห้าร้อยแตก เก็บดิครับกูจะแตกพี่
ไอ้ฟิวไอ้เหลืองปั๊มยาไปแล้วนะเป็นเหลืองอะหน้ากู ปั๊มยาไปแล้วปั๊มยาไปแล้ว
ไปเลยฟิลเลยนะ
ตายตาย
สวยสวย
เอาอยู่ฟิว
หน้าหน้าห้องหน้าห้องหนึ่งห้องหน้า